กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก ในหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจน พ่อของเด็กชายตายจากไปนานแล้ว เขาอาศัยอยู่กับแม่และญาติญาติ ท่านลุง เหตุใดพวกท่านกับท่านแม่จึงต้องทำแต่งานกันด้วย ข้าเห็นท่านแม่ของข้าทำงานไม่เคยหยุดเลย
เอ้าใครจะอยากทำงานกันเล่าแต่มันเลือกไม่ได้เพราะพวกเรายากจน
แล้วทำอย่างไรเราถึงจะไม่ยากจนล่ะครับ
ก็ต้องมีเงินเยอะๆเงินทองนั้นบันดาลสุขมีเงินเยอะชีวิตก็จะสุขสบายอยากมีอะไรก็ได้มีอยากกินอะไรก็ได้กิน
อือหือ ดีจังเลย แล้วเหตุใดท่านลุงไม่มีเงินให้เยอะๆล่ะครับ
ใครจะไม่อยากมีเล่าข้าก็อยากมีเงินเยอะๆเหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร
อืม โตขึ้น ข้าจะต้องหาเงินให้เยอะๆให้ได้เลย ทิศทางชีวิต หลายปีต่อมา เด็กชายก็ได้เติบโตเป็นชายหนุ่ม เขายังคงมีชีวิตที่ลำบากยากจนข้นแค้นอยู่เหมือนเดิม
เฮ้อคนเราจะมีเงินทองเยอะๆได้อย่างไรกันนะ
วันหนึ่ง ชายหนุ่มเห็นคนในหมู่บ้านที่ไปทำงานในเมือง แล้วกลับมาเยี่ยมบ้าน ดูการแต่งตัวสะอาดสะอ้าน ดูมีฐานะ จึงได้เดินเข้าไปถามว่า
ท่านลุงเหตุใดเดี๋ยวนี้ท่านดูล่ำซำจังอ๋อข้าไปทำงานในเมืองมาน่ะในเมืองหาเงินได้ง่ายอย่างนั้นหรือมันก็ไม่ได้ง่ายนักหรอกแต่ก็ดีกว่าอยู่ที่นี่อย่างไรก็ไม่มีทางร่ำรวยได้
เมื่อได้ฟังดังนั้น ชายหนุ่มจึงคิดอยากไปหางานทำในเมืองกับเขาบ้าง เขาจึงมาขอแม่ของเขาออกไปแสวงโชคในเมืองใหญ่ เหตุใดเจ้าจึงอยากไปหางานทำในเมืองล่ะ
ข้าอยากมีเงินเยอะๆน่ะสิครับจะได้ทำให้ท่านแม่มีความสุขไม่ต้องลำบากอย่างที่เป็นอยู่
แม่มิลำบากหรอก แม่กลัวเจ้าจะลำบากมากกว่า
ข้าไม่กลัวความลำบากหรอกครับท่านแม่ที่เราเป็นอยู่นี่มันมิยั่งยืนหรอกที่ดินที่ทำกินก็ของคนอื่นไม่รู้ว่าเขาจะไล่หนีวันไหน
เมื่อเป็นเช่นนั้น ชายหนุ่มจึงออกจากบ้านไปหางานทำในเมืองใหญ่ เพื่อแสวงโชคตามที่ตั้งใจไว้
ท่านลุงข้าฝากดูแลท่านแม่ของข้าด้วยนะหากข้ามีฐานะร่ำรวยแล้วจะกลับมารับท่านแม่ไปอยู่ด้วยได้ได้มิต้องเป็นห่วง
เมื่อเข้ามาในเมือง ชายหนุ่มเห็นผู้คนที่นั่นล้วนแต่งตัวดี ชีวิตความเป็นอยู่ดูดีกว่าที่หมู่บ้านของเขาเป็นอย่างมาก
อืม เป็นอย่างที่ท่านลุงในหมู่บ้านว่าไว้จริงๆ ที่นี่ต่างจากหมู่บ้านของเรายังกับฟ้ากับเหว ที่นี่เท่านั้นถึงจะมีโอกาสร่ำรวย
ชายหนุ่มจึงเดินออกหางานทำ แต่ก็ไม่ใช่จะหางานได้ง่ายอย่างที่คิด เขาไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีคนรับ จนได้มาเจอกับที่แห่งหนึ่ง
มาหางานทำอย่างนั้นหรือ มีแต่งานแบกถังส้วม ทำไหม ข้าทำครับ
ในที่สุดชายหนุ่มก็ได้งานทำ แต่ค่าแรงที่นี่ก็ไม่ได้มากมายนัก เมื่อคิดดูแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะทำให้ร่ำรวยได้อย่างที่หวังไว้เลย
เฮ้อ เหตุใดคนถึงว่าทำงานในเมืองแล้วจะร่ำรวยได้นะ ค่าแรงแค่นิดเดียวเอง แบบนี้จะร่ำรวยได้อย่างไร
เพื่อนที่ทำงานด้วยกันเมื่อได้ยินก็ได้เอ่ยว่า
ก็แง่สิ หวังแต่ค่าแรง ทำจนตายก็ไม่มีทางร่ำรวยได้หรอก มันต้องรู้จักวิธี ทำอย่างไรอย่างนั้นหรือ คนงานอย่างพวกเราหากหวังร่ำรวย มีทางเดียวคือต้องให้สวรรค์เมตตา ต้องหมั่นไหว้เจ้า ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เยอะๆ สักหน่อยสวรรค์ก็จะเมตตาให้โชคลาภแก่เราอย่างไรล่ะ อืม อย่างนี้นี่เอง แล้วมีเจ้าที่ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างอย่างนั้นหรือ เอาอย่างนี้ เลิกงานแล้วข้าจะพาไป
และแล้วเมื่อหลังเลิกงานเพื่อนของชายหนุ่มก็พาเขาไปไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง เมื่อไหว้เสร็จเพื่อนของเขาก็ได้ชักชวนว่า
ข้ารู้สึกว่าวันนี้เจ้าจะต้องประทานโชคลาภให้ข้าแน่ๆเลย ไปวัดดวงกันหน่อยไหมล่ะ วัดดวงอย่างไรอย่างนั้นหรือ ก็ต้องไปเล่นพนันที่บ่อนอย่างไรล่ะ นั่นการพนันอย่างนั้นหรือ เออ แต่ข้ากลัวจะเสียมากกว่า แล้วเจ้าคิดว่าหากสวรรค์จะประทานความร่ำรวยให้แก่เรา จะต้องทำอย่างไรอย่างนั้นหรือ หากไม่ใช่การพนัน อืม ใช่จริงๆด้วย
เมื่อเป็นเช่นนั้น ตั้งแต่นั้นมา ชายหนุ่มและเพื่อนของเขาก็พากันตระเวนไปไหว้เจ้าตามที่ต่างๆ ที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ ไหว้เสร็จแล้วก็พากันไปเล่นการพนันที่บ่อน แต่เล่นทีไรก็เสียทุกที
แทงเสียแทงเสีย เสียแล้วก็อย่าเอามีดมาแทงข้าก็แล้วกัน เอาละ เอามือออก เปิดแล้วนะ สิบเอ็ดไฮโล เจ้ามือกินเรียบ เออ นี่เราก็ตระเวนไหว้เจ้ามาจนครบทุกที่ในเมืองแล้ว ที่ไหนว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ไปมาหมดแล้ว เหตุใดจึงยังไม่มีโชคเสียที นั่นน่ะสิ ข้าว่าข้าจะล้มเลิกความคิดที่จะร่ำรวยแล้วแหละ คิดว่าพรุ่งนี้จะกลับไปอยู่บ้านนอกเหมือนเดิมแล้ว
ชายหนุ่มรู้สึกสับสนในจิตใจเป็นอย่างมาก เขาไม่รู้ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริงต้องเป็นอย่างไร เขาจึงเดินจากเพื่อนของเขามา ระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังเดินไป ก็ได้มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาชน
อุ๊ยโทษทีนะ
ชายแปลกหน้าคนนั้นแท้จริงแล้วเป็นโจรล้วงกระเป๋า แต่ชายหนุ่มก็ไหวตัวทันจึงได้วิ่งไล่ตาม
เฮ้ยเจ้าล้วงกระเป๋าข้าอย่างนั้นหรือเอาคืนมานะ
เมื่อโจรล้วงกระเป๋าเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งหนีทันที
คืนในโง่นะสิ
แต่สุดท้ายชายหนุ่มก็ไล่ตามจนจับตัวได้
นี่แน่ ยอมแล้วยอมแล้วเอาของเจ้าคืนไป คิดคิดดูแล้วรู้สึกว่ามันจะเบาๆเหมือนกระเป๋าเปล่าเลยมันมีของมีค่าอยู่หรือก็ไม่มีหรอกข้าเล่นเสียบ่อนไปหมดแล้วเอ้าแล้วจะวิ่งไล่ตามให้เหนื่อยทำไมข้านี่งงกับพวกเล่นบ่อนอย่างเจ้าเสียจริงอยากได้เงินแทนที่จะมาเป็นโจรอย่างข้าหาเงินได้ง่ายๆก็มิทำเป็นโจรหาเงินได้ง่ายอย่างนั้นหรือแน่นอนเห็นว่าเจ้าวิ่งเร็วใช้ได้ข้ากำลังหาลูกมืออยู่พอดีมาทำงานกับข้าไหมล่ะทำสิข้าอยากร่ำรวยเร็วๆ
และแล้วชายหนุ่มก็ตัดสินใจเป็นโจรกับมิจฉาชีพคนนั้น พวกเขาแบ่งหน้าที่กันทำ บางทีก็ดูต้นทาง บางทีก็เป็นไม้ต่อ คอยซ่อนของที่ขโมยมาเก็บไว้ เพื่อไม่ให้จับได้ ซึ่งงานนี้ก็ได้เงินดีอย่างที่มิจฉาชีพคนนั้นพูดไว้จริงๆ เมื่อได้เงินมา พวกเขาก็เอามาใช้จ่ายดื่มกินอย่างสำราญใจ
เป็นอย่างไรล่ะอย่างที่ข้าว่าไหมอืมจริงๆด้วยขอบคุณพี่ชายที่ชี้นำข้าแบบนี้มินานข้าต้องร่ำรวยได้อย่างแน่นอนเลยฮ่าฮ่าฮ่าเอ้าเช่นนั้นก็ดื่ม
แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังทำการล้วงกระเป๋าผู้คนอย่างที่เคยทำ ก็ปรากฏว่า
เฮ้ยนี่เจ้าบังอาจล้วงกระเป๋าข้าอย่างนั้นหรือ เปล่านะไม่เชื่อก็ค้นตัวข้าดูได้
เมื่อชายหนุ่มเห็นดังนั้น ก็รีบเข้าไปเพื่อรับของที่ขโมยออกมาตามที่ได้นัดแนะกันไว้ แต่วันนี้โชคไม่ดีที่เหยื่อเป็นคนตาไว พวกเขาจึงถูกจับได้ในที่สุด
เฮ้ยจะไปไหนพวกเจ้ารับไม้ต่อกันคิดว่าข้ามิรู้หรือพี่น้องข้าเจอพวกล้วงกระเป๋ามาช่วยกันสั่งสอนมันหน่อยเร็ว
เมื่อผู้คนแถวนั้นรู้ว่าเจอโจรล้วงกระเป๋าก็ต่างกรูกันเข้ามาเพื่อรุมประชาทัณฑ์
นี่แน่กระทืบมันเลยข้าหาตัวมานานแล้ว
และแล้วชายหนุ่มและมิจฉาชีพคนนั้นก็ถูกซ้อมจนสะบักสะบอม จากนั้นพวกชาวบ้านก็จับตัวส่งทางการ
ล้วงกระเป๋าจำคุกหกเดือนปิดศาล
พวกเขาถูกจับขังคุกอยู่หลายเดือนจนพ้นโทษ
เอาละพ้นโทษแล้วเดี๋ยวออกไปหากินกันต่อนะเออข้าว่าข้าไม่เอาดีกว่าทำความชั่วแบบนี้ถึงได้เงินก็จริงแต่ก็อาจไม่มีโอกาสได้ใช้ไม่รู้ว่าจะถูกกระทืบตายวันไหนจะถูกจับวันไหนเช่นนั้นก็ตามใจ
ชายหนุ่มตั้งใจจะปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่
ต่อไปข้าจะขอเดินบนเส้นทางที่สุจริตจะเลิกเล่นการพนันและเลิกเป็นโจรอย่างเด็ดขาด
ชายหนุ่มเดินออกหางานทำอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีที่ไหนอยากรับเขาเข้าทำงานเลย จนได้มาเจอร้านสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ฮะเคยติดคุกมาก่อนอย่างนั้นหรือเช่นนั้นข้าไม่เอาด้วยหรอกแต่ข้ากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้วโปรดให้โอกาสข้าสักครั้งเถิดข้าจะขยันไม่เกี่ยงงานไม่เอา
เมื่อเป็นเช่นนั้น ชายหนุ่มจึงต้องเดินคอตกออกมา แต่ขณะที่เขากำลังจะก้าวออกจากร้าน เขาได้เห็นลูกค้ากลุ่มหนึ่งท่าทางมีพิรุธ จึงได้เดินกลับมาบอกกับเจ้าของร้าน
เท่าแก่ท่านกำลังจะถูกขโมยของนะครับอ้าวเจ้ารู้ได้อย่างไรพวกลูกค้ากลุ่มนี้ดูก็รู้ว่าทำงานร่วมกันคนหนึ่งยืนบังอีกคนจะลงมือลักของส่วนอีกคนดูลาดเลาและรอรับไม้ต่ออยู่นอกร้าน
เจ้าของร้านได้ลองจับตาดูก็เป็นอย่างที่ชายหนุ่มว่าไว้จริงๆ เจ้าของร้านและพวกคนในร้านรวมทั้งชายหนุ่มก็ได้ช่วยกันจับพวกขโมยไว้ได้ และแจ้งทางการให้มาจับตัวไปในที่สุด
ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยเหลือเนี่ยของในร้านของข้าหายทุกวันแต่ยังจับโจรไม่ได้สักทีข้ายินดีครับเช่นนั้นข้าขอตัวเดี๋ยวสิเจ้าบอกเจ้าอยากทำงานไม่ใช่หรือสนใจมาเป็นยามให้ร้านของข้าไหมล่ะท่านจะรับข้าทำงานอย่างนั้นหรือ
และแล้วชายหนุ่มจึงได้งานทำ ด้วยความที่เขาเป็นคนขยันไม่เกี่ยงงานและซื่อสัตย์จึงได้รับความไว้วางใจและค่อยๆได้เลื่อนขั้นและมีเงินเดือนที่สูงขึ้นตามลำดับจนได้เป็นถึงผู้จัดการสาขา
ต่อไปให้เจ้าดูแลสาขานี้นะข้าจะไปคุมสาขาใหญ่ครับข้าจะมิทำให้ท่านต้องผิดหวัง
ชายหนุ่มทำงานเก็บเงินสักพักก็มีเงินมากพอ จึงได้ไปรับแม่จากบ้านนอกมาอยู่ด้วยกันอย่างที่ได้ตั้งใจไว้
ท่านแม่ข้าทำสำเร็จแล้วบัดนี้ข้ามีเงินแล้วอาจจะมิมากนักแต่ก็พอให้มีกินมีใช้มิลำบาก
อืม แม่ภูมิใจในตัวเจ้า ชายหนุ่มใช้ชีวิตอยู่กับแม่ของเขาที่ในเมืองอย่างมีความสุข แต่หลายปีต่อมา แม่ของเขาก็ตายจากไป
ท่านหมอโปรดช่วยท่านแม่ของข้าด้วยเถิดเสียเงินทองเท่าไหร่ก็มิว่าเสียใจด้วยนะข้าช่วยอย่างสุดฝีมือแล้วแม่ของเจ้าชรามากแล้ว
ชายหนุ่มรู้สึกสับสนในจิตใจขึ้นมาอีกครั้ง
นี่เราจะดิ้นรนหาเงินทองไปเพื่ออะไร เงินทองไม่เห็นจะบันดาลสุขอย่างที่คนว่าไว้เลย
ชายหนุ่มหมดสิ้นกำลังใจที่จะสู้ชีวิต และไม่มีจิตใจที่จะทำงาน วันหนึ่งเจ้าของร้านได้กลับมาเยี่ยมร้านสาขา เมื่อเห็นสีหน้าอันเศร้าหมองของชายหนุ่ม จึงได้เข้ามาถามไถ่ว่า
เหตุใดเดี๋ยวนี้เจ้าดูอมทุกข์ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ท่านเศรษฐีท่านจะลำบากหาเงินทองไปทำไม ในเมื่อมิเห็นซื้อความสุขได้อย่างที่คนเขาว่ากันเลย เหตุใดเจ้าจึงกล่าวเช่นนั้น ข้าอุตส่าห์สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อให้ท่านแม่ของข้ามีความสุข แต่สุดท้ายท่านแม่ของข้าก็ตายจากไปอยู่ดี เงินทองมากมายก็ไม่เห็นช่วยอะไรได้ เออ คนเรามักจะคิดว่าเงินทองคือความสุข คือคำตอบทั้งหมดของชีวิต ซึ่งโลกมิได้ง่ายได้เช่นนั้นเช่นนั้นเงินทองก็ไร้ค่า อย่างนั้นก็มิถูก เงินทองนั้นให้โอกาสที่จะได้ทำสิ่งต่างๆ ที่ผ่านมาเจ้ามีโอกาสทำให้แม่ได้สุขสบาย มีโอกาสให้การรักษา นั่นก็ถือว่าประเสริฐแล้ว แม้เป็นเพียงความสุขชั่วคราวอย่างนั้นหรือ หากเจ้าคาดหวังให้ความสุขนั้นยั่งยืน เจ้าจะทุกข์เพราะต้องผิดหวัง แต่หากเจ้าเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนมีช่วงเวลา เจ้าจะได้ดื่มด่ำกับความสุขระหว่างช่วงเวลานั้น แม้กินข้าวแล้วจะต้องอิ่ม แต่แค่ได้มีความสุขระหว่างที่กิน ก็เพียงพอแล้วมิใช่หรือ
ดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
แม้ความสุขจะไม่ยั่งยืน แต่แค่มีช่วงเวลาที่มีความสุขก็เพียงพอแล้ว วันนี้ข้าได้มองเห็นทิศทางชีวิตที่ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งแล้ว
ชายหนุ่มได้กล่าวขอบคุณเจ้าของร้าน เขามีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปอีกครั้ง และได้กลับไปทำงานเหมือนเดิม จุดหมายชีวิตของชายหนุ่มตอนนี้ไม่ได้ยึดถือเงินทอง หรือความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของชีวิต การได้ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย และรู้จักปล่อยวางกับความผิดหวังที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
เออ กว่าจะได้แนวทางชีวิตที่ถูกต้อง ก็ผ่านความผิดพลาดมามากมาย จนเกือบเอาชีวิตมิรอด หากมีโอกาสได้รู้แนวทางที่ถูกต้องเสียแต่ทีแรก ก็คงจะดี ชีวิตคงจะราบรื่นกว่านี้
ปัญญาจากเรื่องนี้ การเดินทางจำเป็นต้องมีทิศทางที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้ไม่หลงทาง การดำเนินชีวิตก็ย่อมต้องการหลักคิดและความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อจะได้ไม่หลงผิด และสามารถตัดสินใจได้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำอะไรได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมหมั่นสร้างเสริมเพิ่มพูนสติปัญญาด้วยการฝึกฝน ค้นคว้า และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มได้เจอกับเพื่อนเก่าของเขาที่เคยเล่นการพนันด้วยกัน
อ้าวไหนว่าเจ้าจะกลับไปบ้านนอกแล้วไม่ใช่หรือข้าไม่ได้กลับหรอกข้าหันมาเก็บเศษขยะขายแทนแล้วเจ้าเลิกเล่นการพนันแล้วหรือยังเลิกแล้วการพนันมีแต่เสียไม่เหมือนเก็บขยะมีแต่ได้อืมเมื่อเจ้าคิดได้เช่นนั้นก็ดีแล้วหันมาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองดีกว่าถูกเพ่งเลยนี่เจ้ารู้ไหมหลายเดือนก่อนข้าเก็บเศษหอยได้ในนั้นมีไข่มุกเม็ดโตข้าลองเอาไปขายได้เงินมาเยอะเลยบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะชอบให้ข้าเก็บขยะมากกว่าเล่นการพนันก็ได้นะจึงประทานโชคลาภมาให้ข้าในทางนี้
ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็น ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง